เฮโหลสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้สดาอยู่ที่เยาวราชกำลังมากินก๋วยจั๊บอยู่ อันนี้สดาสั่งลิ้นล้วน
Now I am ไชน่าทาวน์
เนซี่ เนซี่ กินก๋วยจั๊บกันอยู่ สดาชอบกินร้านนี้อ่ะ ร้านตรงเซเว่นอ่ะ เนี่ย กินลิ้นล้วน ชอบลิ้น
โซดาไม่ปรุงเหรอ
<laughs> ตลก และนี่เดี๋ยวกินไปซื้อขนมปังร้านขนมปังเด็ดเยาวราชมา แม่
เอาดิ
เปิด
บี
นี่ เห็นไหม ให้ดูสั่งวันนี้สั่งกรอบนอกนุ่มในรสนม แล้วก็ช็อกโกแลตเดี๋ยวเขาให้ชิมให้ดู อันนี้กินก๋วยจั๊บอยู่ มาเดินเยาวราช
มาแล้วจ้า
เราชอบอันนี้ร้านนี้ เงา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  แนนเซ่แนนเซ่แนนเซ่เป็นไง
โซดาจะสั่งอะไรนะ
ลิ้นอย่างเดียว
ลิ้นอย่างเดียว
ไม่เคยลิ้นเหรอ อร่อยอ่ะ นุ่ม
เฮ้ยจะไปกินของคาวอีกกินอะไรเร็วๆหิว
อย่าเพิ่ง กินก๋วยจั๊บหมดแล้วไว้กินขนมปังกับแป๊บนึง
แล้วกูอะ
เนยนม
แล้วกูจะปรึกษาใครวะกูไม่อยากผิดคนนะ
แนนกินช็อกโกแลตดิออกกินไม่หมด
เสีย
อันนี้กรอบนอกนุ่มใน ปากสะเลอะปะวะ
ไปชูป่ะ
อือหือ
ไม่บอยนายเพิ่งคุยกับเราแค่ครั้งเดียว
ลิปสติก เพื่อน เบาๆ แล้วก็มีช็อกโกแลต ช็อกโกแลตของแนนซี่ แล้วก็ อีกกล่องหนึ่งซื้อมาละอีกกล่องหนึ่งซื้อฝั่งน้องแยม นี่อันนี้รสอะไรนะสังขยา เห็นว่าพวกกูปากเลอะก็นั่งมองเห็นไม่กระดาษให้กูเลย หยิบกระดาษมา
อ้าว
นั่งเนียนเลยนะแบบ
ไม่มันสะพรึงไงเห็นมึงสวยไง มึงทำหน้าอะไรวะกูยังบอกว่า
จ่ายตังค์แล้วนะ
รีบ
ไม่รีบแต่จะได้กินอย่างอื่น
ผู้ชายกลับแล้วนางไม่สบายเลย
พูดไปนั่น
ก๋วยจั๊บ3 ทุ่มนะอร่อยมาก
เดี๋ยวพาไปกินเนี่ยอร่อยอ่ะ ทำไมไส้มันหาย
แล้วเธอกัดแล้วใครกินเหลือของเธอ
กินได้ทั้งนั้นอ่ะ
อันนี้อะไรเนยนมเหรอ
เดี๋ยวให้ช็อกโกแลตให้แนนซี่ชิมให้ดูแป๊บ มา
เรียกว่า
ดูแนนซี่กินช็อกโกแลตกัน
นี่ช็อกโกแลตนะคะอะไรขนมปังอะไรเนี่ย กรอบนอก
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในนี่ช็อกโกแลตข้างใน
เราซื้อมาคนไม่เยอะมากเอาเราจะลองชิมทำไมหน้ามึงดำวะ นางชอบช็อกโกแลต กินยากนิดนึง
ชอบกรอบนอกนุ่มใน
จริงๆก็เนยนิ่มก็ชอบแต่ว่าวันนี้สั่งกรอบนอกนุ่มในอย่างเดียวเลย
จะกลับไหม
กัดลงตรงไส้อ่ะ โอ้ยหกมาแล้วน่ะ แล้วจะทาปาก ไม่เคยขับมาเลยที่มาก่อนตอนนั้น เย้ตอนนี้ออกมาจากร้านแล้วกำลังกินขนมปังต่อกัน คือทาปากแดงมันกินแล้วมันเลอะมากเลยเนยนมลองกินตรงกลางเอาตรงไส้พอ เออนั่นแหละ ถังขยะถังขยะ ถังขยะถังขยะ ถังขยะ กูว่าเขาให้ไส้น้อยลงหัวดูดิ ปกติจะมีไส้จนถึงหมดเลย ทำไมไส้มีแค่อันนี้วะ เดี๋ยวไปกินต่อกัน ไส้อยู่นี่ เออไส้อยู่นี่เว้ย หมดแล้วหมดแล้ว
พอละ
ไปละ บ๊ายบาย